สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาเอามิ้มครับ
วันนี้พามาตีมิ้มเหมือนเดิมครับ มาเจอไว้ประมาณสามรังครับ รอบนี้ แต่ยังไม่ได้เดินหาต่อครับเพราะมาหาไว้แค่รอบเดียวครับ เห็นอยู่สามรังครับเลยลองมาตีเลยครับว่าคนอื่นเขาจะมาเห็นก่อนครับ ส่วนรังก็อยู่ข้างหลังนี่แหละครับ
รังใหญ่ๆเลยครับ ครับ ครับเรียบร้อยครับ
นี่ครับได้มาแล้วครับ โหโหรังสวยๆครับดูดูหัวน้ำหวาน คือใหญ่มากครับ
หัวใหญ่ๆเลยครับ
รังนี้อืดูครับ คือตรงที่แหว่งนี่มันมันอยู่กิ่งที่แบบกิ่งก้านพาดผ่านเยอะครับ ผมมันก็เลยเป็นสภาพนี้ครับ แต่ได้หัวน้ำหวานสมบูรณ์ครับโหสุดยอดครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนนะครับ
แม่มันกองนี่เต็มเลยครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นรังที่สองต่อนะครับ
โอเคครับนี่เราเก็บใส่กล่องครับเก็บใส่กระปุกครับมีกระปุกมาใส่น้ำหวานต่างหากครับวันนี้
สวัสดีครับรังที่สองครับกำลังจะเอาครับคบเพลิงครับพร้อมปะ
เอามา
นะครับจะออกยากนะครับ เพราะว่ากิ่งเยอะ
ตั้งตั้งเลย
เรียบร้อยครับ
สมบูรณ์แบบอยู่ครับ เอายากมากครับ
นั่นเฮ้ยเฮ้ยประมาณนั้น
ขอผ่อนเข้ามา
ครับสวยๆเลยครับอีกด้านครับ
เพียบเลยครับ อือหือ เดี๋ยวเราเอานี่
ไม่แดงหน่อยใช่ไหมแบบ อือหือ ไม่ใช่น้ำหวาน ครับ อืม
มาใส่น้ำหวานโดยเฉพาะครับ
สวยๆเลยครับ
ส่วนรังเราใส่ถุงครับ รังใส่ถุงไว้ครับโอเคครับอันนี้เก็บแล้ว
เดี๋ยวติดตามรังที่สามนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า ครับ เดินมาสองนาทีครับ
ประมาณห้าสิบเมตรครับเดินมาเจออีกแล้วครับ
เจอรังใหญ่เลยครับ ข้างในครับโอ้ย เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ นะครับ
โอเคครับนี่รังที่สามครับจริงๆอ่ะเจอเจอสี่รังแล้วครับแต่รังหนึ่งอ่ะอยู่สูงมากครับมันมันเอาไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ ก็เลยเดินลงมาครับมาเจอรังนี้ครับ เดี๋ยวติดตามตอนเอาเลยนะครับ ครับ
รังใหญ่ๆครับ รังใหญ่ๆครับโอ้โหอยู่ต้นหนามด้วยครับ เดี๋ยวเราแต่ง มาควันก่อนครับแล้วต้องเอารถออกแค่ควันดีๆเอาแค่ คนคนเอาควันก่อนครับ โอ้ย หัวน้ำหวานใหญ่มากครับรังนี้โอ้โหเต็มเต็มแน่น รังก็ใหญ่นะครับ ฮะ รังก็ใหญ่ ตอนอย่างบ่ฮอดเทศมา เอาขาแข็ง อือ เอาง่ายครับรังนี้ ขอจับดีๆกันนะครับ รังค่อนข้างจะหนักพอสมควร
หมานครับรังนี้หมานครับโอ้โห
อืม
นี่ครับ
เห็นบ้างครับ
โอ้โห
โอ้โห
รังใหญ่มากครับหัวดูหัวน้ำหวานใหญ่มากครับ
รังนี้ครับ
โอเค
อืม
เราต้องให้มันเมาควันกันครับ
นะครับขอถ่ายรูปก่อนครับนั้นมา หนึ่งสอง โอเค อืม
นี่ แกมออกไป
โอ้หอมน้ำหวานใหญ่ๆนะครับ
สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห แม่โคตรเยอะครับ อืมเข้าไปดูน้ำมันนี่แห้งหมดแล้ว
แม่คนเยอะครับ อืม หูครับ ค่อนรังครับอยู่ เกาะอยู่ครับ
อืม
นั่นน่ะนั่นบ้งหูนะ เออ
แม่มันพยายามรีบดูดน้ำหวานหนีครับ แต่เราไม่ให้ครับ เราให้ไปหาใหม่ ใจจริงอยากอยากเอาไปแบบนี้มากเลยครับแต่มันไม่มีที่ใส่
แล้วก็
จริงๆอยากเอาไปแบบนี้มากเลย
ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ครับดูอันนี้ หัวน้ำหวานนะครับนี่
หัวน้ำหวาน เต็มเลยครับ
โห
โอ้โห
โคตรใหญ่อะครับนี่เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยครับ
อืม โอ้น้ำตา
อืม เราจะใส่ยังไงตัดมันออก
ก่อนอื่นจะใส่ยังไง
ตัดนี่ออก
มือนะว่าหน่อยนี่เนาะ
อืม
ตัดตัด
เออ อืมหวานหวานครับ หวานมากๆเลยครับ ดันนะ
เต็มเต็ม
ย่ำหีนั่นเออ โอเคครับ เรียบร้อย ครับรังที่สี่ รังที่ห้าของเราที่สี่ของเรา ข้างในครับ นะครับโอ้โหรังใหญ่ๆเลยครับ
รังที่สี่ครับ
รังที่สี่ที่ที่เอาได้นะครับ
รังนี้ก็ใหญ่มากครับนี่ครับโอ้โห
คบเพลิงดับครับ
เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันครับ
พร้อมกันครับ ครับ
โอ้ยไล่หายสนุกสนาน
มาดูครับ รังใหญ่ๆแล้วครับ รังนี้ครับหัวน้ำบานก็ ไม่ค่อยใหญ่
อย่างสวยครับรังนี้
รังมันใหญ่ครับ
โอ้โห
เสื้อไทยนะครับคนไทยครับใส่เสื้อลาวเฉยๆครับ
บอกคือคลิปกูเนาะ
งามๆนะครับรังนี้ เรียบร้อยครับ
เอามาแล้วครับ สวยมากครับรังนี้ก็เป็นรังหนึ่งที่สวยครับดูรังใหญ่มากครับ โอ้โห อย่างสวยครับ นี่ โอ้รังที่สี่ครับนี่ โอ้โห
สวยนะครับ
โคตรสวยครับรังใหญ่มากครับนี่
อืม ร้อยครับเรียบร้อย
มีตัววางชื่อว่าชื่อมีเป็นนำสุด
น้ำมัน
อืมน้ำหวาน
เติมน้ำมัน
น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวาน
นะครับแป๊บนึงครับ โอ้ยน้ำหวานครับ มาเอาหุ้มใส่ เต็มครับสี่สี่ลังครับ หวานหวานนะครับน้ำหวานหวาน สดชื่นครับ สี่ลัง
สีรังของวันนี้ สวยงามๆโอ้โห
ที่จริงมีห้านะครับ จะได้แค่สี่ครับ ครับน้ำหวาน
สวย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 
แมงวันก็เยอะครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นเฮีย มองเห็นแฮน หมดรถรถหมดเลย
อืม
เรียบร้อยครับ ดินวะ ร้อยครับ อันนี้อาจารย์จะกินโชว์ครับ
<laughs> กินโซ่จะได้ ขาหมู โอเคครับเรียบร้อยแล้วรังนี้
เรียบร้อยครับ สรุปผลงาน สี่ลังครับ
สรุปผลงานวันนี้เลยแล้วกันครับมีได้หมดสี่รังครับนี่ น้ำหวานรอบนี้ใส่กระปุกแบบ เต็มเต็ม โอ้โห ถ้าจะขืนไปเอารัง ที่ห้าหรือไปหาอีกหนึ่งรังต่อนี่ผมว่าไม่มีที่เก็บแล้วครับถุงก็เต็มครับกระปุกก็เต็ม
เต็มครับ
เดี๋ยวรอติดตามรอบหน้าดีกว่าครับ แล้วค่อยไปหาต่อรอบหน้าครับวันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อนครับเริ่มค่ำๆแล้วผมว่าน่าจะสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วครับโอเคครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางคลิปต่อไปนะครับ